วันนี้มายืนที่เลข 4เพื่อ ย้ำเตือนนะฮะ ย้ำเตือนว่าอีก4 เดือนก็ จะเป็นเดือนตุลานั่นเองนะครับ4 เดือนนี้ เริ่มสตาร์ทนับ หลังจากวันที่ 24 มิถุนา ซึ่งเป็นวันที่เปลี่ยนการปกครองของประเทศไทย แล้วเสียของมา โดยที่ ผู้ปกครองในอดีตไม่รู้หลักวิชาที่ถูกนั่นเอง ทำให้ประเทศไทย ใช้หลักที่ผิดปกครองมากัน ตลอดและทำให้ติดอยู่ในกับดัก วงจรอุบาทคือพาไปติดวงจรอุบาทเพราะไม่มีหลักวิชาถูกมันจึง ไปสู่ กับดัก ทำให้เราติดหล่ม กันอยู่มานานถึง88 ปีดังนั้น ก็ควรจะ จบยุคสมัยได้แล้วเป็นเวลา88 ปีนี่ถือว่านานมากนะครับ งานที่ผมทำนี้เป็นงานที่ถอดรหัส จาก ลิขิตของพระโบราณปลายยุคกรุงศรีอยุธยานะฮะให้ไว้ ว่า จะไม่มีกรุงศรีอยุธยาต่อไปจะมีราชธานีใหม่แล้วก็จะมีกษัตริย์ราชธานีใหม่ไป9รัชกาลทรงแก้ปัญหา ก็ตรงตามนั้นแหละครับพอถึงรัชกาลที่10แล้วคราวนี้จะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นยุคใหม่ยุครุ่งเรืองเลยนะครับเจริญจนกระทั่งเป็น ชาติมหาอำนาจได้เลยนะ ดังนั้นงานผมเป็นงานวางรากฐานการไปเป็นชาติมหาอำนาจนั่นเองนะครับ จึงเรียกเส้นทางที่ผม มานำเสนอประชาชนนี่ว่าเส้นทางไทยมหาอำนาจเลย เป็นทางเลือกนะครับปกติเราไม่มีโอกาสได้เลือก นะมันก็เป็นปัญหาเป็นเกมการเมืองของประเทศไทยอย่างที่ทราบ ที่น้ำเน่าที่เราติดกันอยู่นั่นแหละครับ เป็นมาไม่รู้จบไม่รู้เลิกลาแล้วก็ยังวนซ้ำกับเก่า นะถึงเวลามีเส้นทางเดินใหม่ได้ละผมจึงมานำเสนอ เส้นทางไทยมหาอำนาจนั่นเองนะครับ ในเส้นทางไทยมหาอำนาจก็จะมีสูตรในการ ปฏิบัติเรียกว่า มี2สูตร นะฮะ สูตรอภิจตุปฏิวัติ4+4กับสูตรอภิทศปฏิวัติ10+10นะครับ เราจำเป็นที่ต้องทิ้งประเทศเก่าแล้วก็สร้างประเทศใหม่และปฏิวัติประเทศไทยไป10เรื่องเลยนะในสูตรอันที่2นั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะได้สูตรนั้นก็ต้องได้บุคคลก็คือได้ประชาชนเนี่ยมาร่วมทำนั่นเองร่วมกู้ชาติสร้างชาติ ดังนั้นก็จะเปิดรับสมัคร นะฮะ4ภูมิพลเพื่อเป็นกำลังแผ่นดินมา กู้ชาติใหม่เป็นกำลังของแผ่นดินเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินไง คนไทยเราจะได้ตอบแทนคุณแผ่นดินได้ดีที่สุดยอดเยี่ยมที่สุดก็ ครั้งนี้แหละครับที่เส้นทางใหม่ที่ผมออกแบบไว้เนี่ยนะครับ เมื่อเราสมัครมาเป็น4ภูมิพลใครชอบอันไหนก็สมัครไป ใน4ภูมิพลก็มีให้เลือกอีกแล้วจะไป ปฏิวัติอันไหนซึ่งมี10ปฏิวัติให้เลือกก็ไปสมัครไปนะครับ อย่างนี้นะฮะ แล้วทั้ง4ภูมิพลเนี่ย ก็จะ ทำให้ประชาชน ไทยเปลี่ยนสถานะใหม่เลยนะฮะเป็น เจ้าของประเทศตัวจริงคือเป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิตไปตลอดกาลมันจะเป็นระบบระบอบใหม่ที่ไม่มีการเลือกตั้งอีกต่อไปแล้วจบยุคสมัยการเลือกตั้ง เข้าสู่ยุคใหม่ที่ประเทศไทยเป็นต้นแบบแก่โลกในยุค AI ที่ปกครองด้วยระบบระบอบของประเทศไทยเอง ซึ่งเป็นอย่างไรก็ขอเชิญเข้าดูรายละเอียดที่ผมออกแบบไว้ให้นะครับ งานนี้ทำโดยคนแรงงานนะฮะคนแรงงานที่ได้รับผลกระทบ คนล่างสุดต่ำสุดได้รับผลกระทบย่อมมีสิทธิ์ ที่จะ ออกแบบระบบระบอบของประเทศไทยใหม่ เป็นสิทธิ์อันชอบธรรม ที่ต้อง เปิดเผยแล้วประชาชนดู ถูกใจชอบต้องการอยากได้ หรือว่าใช่แล้วเนี่ยก็สมัครเลยนะครับเป็น4ภูมิพลนั่นเองนะครับ ยังมีเวลาเหลืออีก4เดือนนะครับหลังจาก24มิถุนา64ไปแล้ว อีก4เดือนก็จะเป็นเดือนตุลาซึ่งมันจะต้องสิ้นสุดนะเปลี่ยนระบบระบอบกันใหม่เลยนะครับ ก็ขอเชิญเข้าเรียนรู้คลิปเป็นตอนไปเพื่อ ผลประโยชน์สูงสุดของประชาชนและชาวไทยนะครับเพราะทุกคนจะได้ทุนสำรองบุคคลคนละ4ล้านถึง12ล้านบาท จะได้อย่างไรก็ดูเทคนิคในการทำให้ประชาชนมีทุนสำรองคนละ4ถึง12ล้านบาทครับขอเชิญครับ อย่าลืมว่านี่คือการทำมาหากินอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นทุกคน ต้องดูต้องกระทำเพราะเป็นการทำมาหากินนั่นเองขอเชิญครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ งานของผมเป็นงาน เปลี่ยนยุคสมัยนะฮะ โดยคนแรงงาน ออกแบบ ประเทศไทยใหม่นะฮะ เพื่อจะเปลี่ยน ทั้งระบบระบอบการปกครองแล้วก็เปลี่ยนยุคสมัย นะฮะ เพื่อสอดคล้องกับ โลก ในยุคใหม่เนี่ยหลังโควิดแล้ว ก็จะต้อง เกิดเป็น ประเทศไทยใหม่นั่นเองนะครับ ผมได้ออกแบบประเทศไทยไป ตามลิขิตของประเทศ ซึ่งพระโบราณปลายยุคกรุงศรีอยุธยา ได้ให้ลิขิตไว้นะครับ ถอดรหัส ออกมาก็เป็นเส้นทาง ไทยมหาอำนาจเลยนะครับ เป็นเส้นทางที่จะ พาไปเป็นชาติมหาอำนาจเลยนะครับ ซึ่งเส้นทางแบบนี้ ประเทศไทยยังไม่มีใคร นำเสนอนะฮะ ผมคนแรงงานนะครับคนระดับล่างสุดได้รับผลกระทบ อยู่ในประเทศที่มั่งคั่งแต่ คุณภาพ นะฮะรวมทั้งสังเกตก็จะเห็นว่า คนชั้นกลางก็เป็นคนจนมากขึ้น สิ่งผิดปกติในประเทศเรามีย้อนแย้งกัน มากมาย ตลอดเวลาแทบทุกวงการ ทำไม ประเทศจึงมีสภาพเป็นแบบนี้ นั่นก็เพราะว่า ประเทศเรา ตั้งหลักมาผิด สร้างประเทศบนหลักวิชาที่ผิดนั่นเอง หรือเรียกว่าไม่ถูกหลักวิชา แต่ มีอำนาจ มีกำลังก็ดันทุลัง ปกครองกันมา มันก็ผิดเพี้ยนกันมาแบบนี้แหละ จึงเป็นปัญหาให้กับประเทศไม่รู้จบนั่นเองนะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องทิ้ง หนี หายจาก เรียกว่าทิ้งยุคทิ้งสมัยกันไปเลยนะครับ เป็นแบบนี้ เรื่องแบบนี้ ไม่มีใครนำเสนอส่วนมากมักจะไป ล้มรัฐบาลคิดจะล้มรัฐบาลกันท่าเดียวนะ ซึ่งเป็นการเล่นเกม ที่ต้องเรียกว่ามันน้ำเน่ามากๆเลยนะครับ จำเจซ้ำซากแล้วก็น้ำเน่า ถึงเวลาที่จะต้อง ใช้เส้นทางใหม่นั่นเอง ดังนั้นผม ในฐานะเป็น คนแรงงานนะฮะ แล้วก็เป็นไทยเงียบไทยเฉย ไม่เคยไปร่วม นะฮะกิจกรรมใดๆทางการเมืองนะครับไม่เคย เป็นไทยเงียบไทยเฉย เป็นผู้สังเกตดูเห็น แต่ บังเอิญมีหลักวิชาที่ถูก นะฮะ เพราะมีหลักวิชาที่ถูกนี่แหละครับ ทำให้ไม่ไปร่วมไงฮะ ไม่ไปร่วมเพราะสามารถแยกแยะได้ว่า อะไรถูกอะไรผิด อะไรคือใช่ไม่ใช่ นะครับ ซึ่งประเทศไทยสังคมไทยคนไทย หน่วยงานองค์กรต่างๆ รวมทั้งพรรคการเมืองหรือแกนนำทั้งหลาย เรียกว่าทั้งประเทศอะนะ ไม่มีหลักวิชาที่ถูกการพูดประโยคนี้ เหมือนกับพูดไปแล้ว ก็รู้ว่าจะต้องมีคนต่อต้าน หรือท้าทายนะครับ ก็ต้องบอกว่าผมพูดไปตามหลักวิชาที่ถูกนะฮะขอแจ้งให้ทราบก่อนนะครับถ้าผมไม่มีหลักวิชาที่ถูกผมก็จะไม่มาพูดไม่ทำคลิปแบบนี้หรอกครับนะฮะเพราะมีหลักวิชาที่ถูกแล้วเห็นว่าประเทศอ่ะ มันอยู่ผิดที่ผิดทางมันมีอาการที่เห็นชัดเลยนะครับ ว่ามันเป็นประเทศที่ใช้หลักวิชาที่ผิดนั่นเอง ซึ่งคนที่มีหลักวิชาที่ถูกก็ย่อมเห็นมองเห็นมองรู้และเข้าใจ นะครับแต่บังเอิญคนที่รู้หลักวิชาเนี่ย เป็นคนตัวเล็กๆเป็นแรงงานนั่นเองอ่ะ นะครับคนไม่เชื่อถือ นะครับ คนไม่เชื่อถือเด็ดขาดเพราะคนจะเชื่อถือคุณต้องไปสร้างกลุ่มคุณต้องมีเงิน จัดตั้งกลุ่มอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปออกฤทธิ์ออกเดช นะแล้ว แต่ละเรื่องที่นำเสนอก็เรียกว่าโอ้โห ข่าวต้องฮุบเลยอ่ะนักผู้สื่อข่าวต้องฮุบ นะ เสร็จแล้วเราก็วนอยู่กับ เรื่องที่มันไร้สาระ เรื่องที่ผิดหลักผิดวิชาและไร้สาระ วนกันอยู่เงี้ย ข่าวสำนักข่าวก็ไม่รู้หลักวิชาที่ถูกเหมือนกัน ก็ได้ตั้งคำถาม ก็เลยฮุบ ไอ้ สิ่งที่ผิดหลักวิชานั้น หมุนกันอยู่งั้นอ่ะพาประเทศหมุนวนกันไม่รู้จบ สื่อก็เป็นส่วนหนึ่งที่พาให้หมุนวน สื่อเพิ่มรอบให้มันเร็วสูงขึ้น นะครับมันก็ไปกันสุดกู่เลยไปกันเรื่อยเลย นะถ้าสื่อมีหลักวิชาที่ถูกสื่อตั้งคำถามแบบนี้ คนที่ตอบไม่ได้ไม่มีหลักวิชามันก็ชัดเจนแล้วว่าตอบไม่ได้ ตอบไม่ถูกมัน nonsense เลยมันจะรู้เลยว่าอ๋อ nonsense ครับเป็นแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับไม่ใช่ ตะแบงกันไปทุกเรื่อง สื่อก็เห็น ฟุบข่าวตะแบงกันก็ขายข่าวกันมันสนุก เราก็เละก็อยู่ในวนอยู่เงี้ยเนี่ย เข้าใจกันหรือยังเห็นภาพใช่ไหม เราจึงได้เป็นประเทศที่ คนแม้แต่คนในประเทศอ่ะก็ตั้งคำถามว่า ประเทศไทยเดินไปถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะ คำถามที่ท่านถามแบบนี้เป็นคำถามที่ถูกแล้ว นะแต่หาคำตอบไม่ได้ ผม มา ให้คำตอบ ที่ แยกถูกแยกผิดเป็นท่านจะแยกได้เลย ดูคลิปผมนะ โปรดดูคลิปของคนแรงงานซึ่งท่านไม่เชื่อถือเลย เพราะว่าท่านจะเชื่อถือก็ต่อเมื่อเรียนนอกเรียนสูง หรือไม่ก็เป็นกลุ่มจัดตั้งมีอิทธิพลมีฤทธิ์มีเดชต่อประเทศอย่างเงี้ยจึงจะไปทำข่าว แต่ถ้าเป็นคนธรรมดาพูดอย่างเงี้ย ไม่มีน้ำหนักไม่มีความน่าเชื่อถือ นะ ทีนี้หลักวิชาที่ถูกนะ มันก็ไม่มีคัมภีร์หรือว่าอะไรที่เขียนไว้นะว่า นะฮะว่าจะต้องห้ามคนแรงงานระดับล่าง คิดเสนอนะต้องคนเรียนนอกจบสูง ตำแหน่งใหญ่โตอะไรเงี้ยอลังการเงี้ยจึงจะ เชื่อถือแล้วก็ไปทำเป็น ข่าวกันเกลือ นะครับ การมาเสนอตัวทำเรื่องใหญ่ ของประเทศเช่นที่เรียกว่าเปลี่ยนเนี่ย มันไม่ได้เปลี่ยนรัฐบาลนะครับงานผมไม่ได้เปลี่ยนรัฐบาลนะครับ เปลี่ยนระบบระบอบการปกครอง ก็ใหญ่แล้วมันใหญ่กว่าระบบระบอบการปกครองอีกมันคือเปลี่ยนยุคสมัยเลย นะโอกาสที่ท่านจะเจอผู้ที่นำเสนอการเปลี่ยนยุคสมัย ใช้คำว่า ในชีวิตเกิดมาอาจไม่ได้เจอ แล้วเมื่อมาเจอ ไม่มาเจอผู้มาประกาศตัว นะฮะ เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเนี่ย นะฮะ ท่านก็ ต้องรู้ไว้ด้วยว่า สเกลที่ใหญ่โอกาสจะเจอก็น้อยเมื่อมีคนมาประกาศแล้วคนที่ประกาศนั้นนะ ไม่ใช่ คนระดับ ล่างๆที่เป็นม็อบจัดตั้งอย่างที่ท่านเคยเจอม็อบทั้งหลาย นะครับ ม็อบนั้นไม่สามารถจะเปลี่ยนยุคสมัยได้ไม่สามารถเปลี่ยนระบบระบอบได้ ม็อบทำภารกิจเฉพาะม็อบ นะเป็นภารกิจเล็กๆนะครับถึงแม้ม็อบทำได้อลังการยิ่งใหญ่ก็กลายเป็น จลาจลนั่นเองนะฮะเป็นสงครามกลางเมืองตามมาเส้นทางของม็อบมันจะเดินไปสู่เส้นทางกลางเมือง สงครามกลางเมืองนะฮะ แล้วต่อไปก็จะเป็นรีฟูจีประชาชนก็จะเป็นรีฟูจีถ้าเผื่อมี มือที่สามเข้ามาถ้ามันไม่ยุตินะมือที่สามเข้ามาก็ประชาชนก็ ขั้นต่อไปก็จะเป็นรีฟูจีนั่นเองนะครับก็คงรู้นะ ภาษาอังกฤษรีฟูจีภาษาไทยก็เรียกว่า หอบกระเป๋า เสื้อผ้าลูกจูงลูกหลาน ไปอาศัยประเทศอื่นอยู่ นะอพยพนั่นเองนะครับไปอยู่ประเทศอื่น อันนั้นเรียกว่ารีฟูจี ทีนี้ เราก็ไม่ต้องการบรรยากาศอย่างนั้นและที่นี่ก็ไม่ได้ พาไปสู่ความรุนแรงเพราะที่นี่ ใช้การเปลี่ยน นะฮะ เปลี่ยนเส้นทางมันจากที่รุนแรงไปสู่เส้นทางที่ soft แล้วก็ใช้หลักซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็เน้นประเทศเป็นประเทศ มหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ดังนั้น งานของผมเป็นงานที่ เชิญชวนประชาชนไทยนะครับ มาทำการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงประเทศ ไปเป็น ชาติมหาอำนาจ ด้านซอฟต์พาวเวอร์ เราจะออกจากวงจรอุบาทที่เราติดมา 88 ปี อยู่ในวงจรอุบาท ไม่มีใครสามารถพาออกได้ไม่มีหน่วยงานองค์กรใดพาออกได้ นะก็จะต้อง ใช้ บุคคลพิเศษ บุคคลพิเศษนี้ ต้องเรียกว่า คือไม่ใช่แกนนำจัดตั้งอ่ะไม่ใช่แกนนำจัดตั้ง แล้วก็ไม่ใช่ กลุ่มอิทธิพล นะครับ แล้วก็ไม่ใช่พรรคการเมือง แล้วก็ไม่ใช่ รัฐบาล นะ มันใหญ่กว่าทั้งรัฐบาลใหญ่กว่านักการเมืองอีก สิ่งที่ใหญ่กว่านักการเมืองท่านนึกภาพไม่ออก นะผมเชื่อว่าท่านนึกภาพไม่ออก ผู้ที่จะใหญ่กว่านักการเมืองและเปลี่ยนแปลงได้เนี่ย เขาเรียกว่านักปฏิวัติ ซึ่งคนไทย ไม่รู้ ไม่รู้ ว่านักปฏิวัติคืออะไรเรารู้แต่ว่าเป็นนักต่อสู้ใส่หมวกเฉียงๆอะไรเงี้ย เช เป็นที่รู้กัน เป็นที่นิยม นะ แต่เชนั้น ไม่ใช่ผู้เปลี่ยนยุคสมัยนะฮะ แต่ผมนี่มาเป็น นักปฏิวัติ เพื่อจะเปลี่ยนยุคสมัย เป็นเรื่องที่คนไทยไม่เคยได้ยิน ก็ขอแจ้งให้ทราบว่าการจะเปลี่ยนยุคสมัยนั้นจะต้อง มีครบเครื่อง นักปฏิวัติมีครบเครื่องอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะฮะแต่ว่าขึ้นอยู่ว่าจะปฏิวัติเรื่องอะไร ของผมปฏิวัติ ยุคสมัยของประเทศไทย คือทิ้ง ยุคเก่าประเทศไทยทั้งหมดเลยแล้วเกิดใหม่ให้ตรงตามลิขิต ยุค ศิวิไลยุค สกาวิไลนะซึ่งมันเปลี่ยนใหม่หมด ยุคสกาวิไลต่อจากยุค ถิ่นกาขาวแล้วก็มายุคสกาวิไลเนี่ย มันต้องย่อม ใหม่เอี่ยมอ่อง สุขสดใสแวววาวสุขสกาวิไลก็คือใหม่หมดทุกวงการใหม่หมดเลยจะเป็นต้องเรียนรู้กันใหม่หมด แล้วก็จำเป็นที่จะต้องใช้ การระดมพล นะฮะ ไอ้ทีนี้ตัวหนังสือมันกลับหลังเพราะว่ามือถือที่ถ่ายอยู่เนี่ยก็ทุกคนก็รู้แล้วมันกลับหลังนะครับ ก็เป็นมือถือที่ถูก จุดอ่านว่าจุดรวมพลนั่นเองนะครับ เราถึงเวลาที่คนไทยต้อง รวมพลกันละ รวมพลเปลี่ยนประเทศไทยใหม่นั่นเองคือทิ้งประเทศไทยเก่าแล้วสร้างประเทศไทยใหม่ที่เป็นชาติมหาอำนาจตามลิขิตของพระโบราณปายุงศิยาลิขิตไว้เมื่อถึงรัชกาลที่10แล้วจะต้องวางรากฐานตั้งแต่รัชกาล10เป็นต้นไปเพื่อไปเป็น ชาติมหาอำนาจนั่นเอง นะครับ ซึ่งจะส่งไปยัง ยุคของร.11ก็เป็นไทยมหารัฐนะเป็นยุคไทยมหารัฐไทยเป็นรัฐใหญ่ ต่อไปด้วยร.12ก็เป็นยุคจักรพรรดิราชนั่นเอง นะ จะยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ จักรพรรดิราชก็หมายถึงว่า มี ชาติ ที่เป็นชาติสมาชิกอยู่ทั่วโลก มีอิทธิพลประเทศไทยมีอิทธิพล นะโดยมีชาติสมาชิก อยู่ ไม่ใช่เราไป บุกยึด เหมือนอย่างล่าอาณานิคมไม่ใช่ เราจะมีชาติ ที่เป็นชาติสมาชิกของเราเนี่ยเรียกว่ากลุ่มชาติกัลยาณมิตร นะจะเกิดกลุ่มชาติกัลยาณมิตรเพื่อ นะฮะสร้างกลุ่มชาติใหม่ขึ้นมาเป็นกลุ่มชาติด้านซอฟต์พาวเวอร์นั่นเองนะไทยเป็นต้นแบบ นะฮะไทยเป็นต้นแบบ ของซอฟต์พาวเวอร์ งานใหญ่ๆแบบนี้ต้องใช้นักปฏิวัติครับ ใช้ม็อบ ไม่ได้มันเล็ก นะฮะต้องใช้ ใหญ่กว่านั้นอีก นะ เอาละ สิ่งที่พูดมานี้เป็นเรื่องใหม่ที่คนไทยไม่เคยรู้จัก ไม่เคยได้ยิน จำเป็นจะต้องเรียนรู้ การเรียนรู้ที่นี่มีค่าเรียนรู้ ให้ก็เสมือนกับการทำมาหากินนั่นเองเพราะทุกคนต้องใช้เวลาในการเรียนรู้คลิป นะครับ ทำมาหากินกัน เพราะนั้นก็จะได้ค่าตอบแทนที่นี่มีค่าตอบแทนให้ เรียกว่าทุนสำรองบุคคล ทุนสำรองบุคคลก็ เป็น เงินนะทุนสำรองบุคคล4-12 ล้านบาทถามว่าจะได้อย่างไร42 ล้านบาทขอเชิญดูคลิปตอนต่อไปครับ